ลำโพงตัวแค่นี้แต่เบสโคตรสู้มือเลยครับพี่ๆเป็นตัวให้พี่ๆพกพาแต่แอบมีน้ำหนักหน่อยนะแล้วงานพรีเมียมเนี้ยบทุกจุดเลยครับมาพร้อมไมค์ลอยดีๆเลย คู่หนึ่งนะครับรีโมทควบคุมให้สายสะพายให้พี่ๆดูงานอยากจะให้ดูงานจริงๆโหแบบ เป็นแบบโหเนี้ยบเนี้ยบจริงๆอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยพี่งานแบบเนี้ยบมากนะเป็นลำโพงดีๆอีกตัวนึงที่อยากจะแนะนำและเสียงโคตรถึงเลยครับฉันบอกเลยเนี่ยตัวแค่นี้เองพี่ๆลูกเล่นกันปรับอยู่ด้านบนหมดเลยครับ อี คิว สามสี่ ระดับได้นะครับอ่ะที่ช้างลองกดดูนะอ่าแล้วก็เน้นร้องเพลงนะครับมี volume ไมค์ควบคุมเป็นปุ่มกดนะแล้วก็เอ่อ play pause นะครับอะไรอยู่นี้หมดเลยแล้วก็เป็นกันน้ำนะครับด้านหลัง ด้านหลังเขามี ยู เอส บี นะครับ เอส ดี card ให้ เอ ยู เอ็กซ์ ให้อยู่ด้านหลังตรงนี้รูเสียบไมค์เพิ่มอีกหนึ่งรูนะครับและเป็นยางปิดแบบดีๆเลยตัวตัวตัวปิดแบบกันน้ำดีๆเลยและซับสองข้างมีไฟสวยๆ และจะให้ดูความกระเพื่อมความกระหึ่มของลำโพงตัวนี้ครับพี่ๆตัวเล็กแบบนี้เสียงถึงนะตัวใหญ่ๆยังสู้ไม่ได้เลยช้างบอกครับเราลองฟังเสียงตัวนี้ดูครับลำโพงบลูทูธนะครับ MPlus M10 PRO นะครับจำชื่อไว้ใครชอบเล็กๆพกพาและเสียงเบสถึงๆมานี่ครับ โอ้โห พี่เบสหนักจริงๆนะ หนักจริงๆบอกเลยว่าโหถึง นะและออกแบบทุกมิติเลยหุยเบสถึงจริงอ่ะนี่ยังไม่ได้แบบไอ้นั่นเลยนะพี่เปิดไปเรื่อยๆนะความกระเพื่อมมันจะค่อยๆแบบ นุ่มขึ้นอะไรขึ้นกระหึ่มขึ้นโหใช้ได้ นี่ นะแต่แอบมีน้ำหนักหน่อยครับแต่งานแบบโหงานดูแพงมากเลยครับราคามันไม่แพงเท่าไหร่ครับพี่ๆไม่แพงเลยนะครับแต่แต่งานเขาดูแพงดูหรูหรามากเลยเนี่ยวางตรงไหนก็เฟี้ยวฟ้าวเลยครับพี่ๆอ้าวจัดไปจัดไปใช้กันดีกว่าครับพี่ๆ MPlus นะครับ M10 PRO นะเป็นลำโพงบลูทูธที่ช้างชื่นชอบเป็นการส่วนตัวอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเก็บเข้า list ไว้เรียบร้อยว่าเป็นลำโพงที่ชื่นชอบอีกตัวหนึ่งเสียงถึงดีจริงๆไมค์ลอยคู่พร้อมร้องเพลงนะครับจัดไปเลยครับพี่ๆสำหรับสายร้องสายฟังสายแดนซ์นะครับลำโพงตัวนี้เอาอยู่กับทุกๆแนวเพลงจริงๆนะครับฝากเลยครับราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ